คือมันใหญ่ตามธรรมชาติมันปลูกแล้วก็ อืมน้ำพุทธ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง ยามเทงๆเนาะมื้อนี้กาอ้อหน้าทุกคนเอ้ย อ้อหน้ากับเขาอีเบะแล้วก็สตีสหานะ พอย่างไปน้ำหลังกับเจ้าเสาหาผู้ฮอดพุ่นละกับสตี ก็หากก็มาเข้าไปแล้วแล้วก็กินโตไปทุกคน อีเบะนะไปก่อนแล้วเพิ่นไปอัน ไปม้างไห้ไปฮื้อไห้บอกง่ายๆกับไปจูดไห้นะทุกคน เพิ่นย่างไปก่อนแล้วเฮาพาเดี๋ยวย่างไปน้ำหลัง ไปกับผู้ดีปั๊บโซแดดๆนี่รถผู้ แดดนะก้ากาทุกคนเลย คอยกระถือน้ำไปพร้อม ว่าไปนี่นะเยอะพาเดี๋ยวไปเฮ็ดอันโหที่เหลือมื้อนั้นนั่นละทุกคน หาโหที่ท่านได้มัดแล้วหั่นแล้วก็ไปเก็บมะม่วงมาเฮ็ดเป้งไปเฮอพอสตีอยู่ปักเซนะ นี่ทุกคนเฮากามาฮอดหน้าแล้วทุกคนเอ้ยนี่ สตีสหามาฮอดแล้ว สบายดี
สบายดีทุกคน
<laughs> นี่สหากะ เดี๋ยวนี้
สบายด
เดี๋ยวีเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี สนใจไลน์ได้สหาได้
ติดต่อให้หน่อยเด้อ
ว่าซ่า
<laughs>
เลิกแล้วบอกกับสามีนะให้ติดต่อเพื่อนนะ
ใส่คำว่าสามีเถอะ
นี่ทุกคนอีเบะเป็นหากนมาแต่หาอยู่หากินเฮามาฮอดแล้วก็เฮ็ดโฮอันนะน้อยนึง นี่ มัน พี่เดิมบิมีอะนะบิมีไม้ตะโคทุกคนมีไม้ห้าโฮพาเดี๋ยวไปหา แกะเอาแถวน้ำมานี่ เพิ่นไปหาเห็ดทุกคนได้บักหลายนึงนะคะ อ้าตัวทุกคนเลย โอ้เห็ดขาว ไม่ลายแห้ง
เห็นอยู่
ปะคะพร้อมผู้
เห็นอยู่หันบักกะลอย
ลายแฮะหมดละแอม
จนหมูยาบ
ย่าน ลายอันหมดละ
ยัง
ยังอยู่
เห็นจนย่านไปดึก
เอ้ย ไปเอาเนาะ
เห็นไปเลยเห็นเห็ดข่าวเห็นจนย่านโอ้โหย่านเห็ดข่าว เจ้าก็ว่า
มาว่านี่ฮะอยู่พ่อเฮา
นี่ทุกคนมาดังไผ่เห็ดกินก่อนนะ เขาเซาตี้กับสหามือแล้วทุกคน คอยอยู่อันอยู่ไห้น้ำอีเบะแล้วก็ปุเคิงซอยอีเบะแล้วจังมือน้ำหลังนะจังมือพร้อมอีเบะ
ยังไม่น่า ยังไม่ได้เอ็ดวีฝึกเอามือละ
ถ้าได้เห็ดเบะเบิกกับมือละ
เล่นไปเข้าไม่เอา พามีไม่เอาไปไปเลย มันไปเอ็ดวียังไป ไปมันก็มีนี่ไปเลยมันนี้
ฮะ ฮะ
บึกละ นี่ทุกคน อันนี้อีเบะเฮ็ดขาวอีเบะทุกคนเพิ่นไปหามา เจ้าอยู่เฮ็ดแกงบ่เบะเฮ็ดลายแท้ แกงเชิญปะคะบ่ แกงจะแต่เฮ็ดขาว อันนี้นะทุกคนเอ้ยสะอ่อนอะไรอันนี้นะค่อยไปขุดอยู่หันละผัด ค่อยไปขุดหน่อไม้อยู่หัน ขุด <laughs> ทับอิดนะขุดเห็นโดงนี่ทุกคนเห็นโดงนี่แล้วก็ขุดลงไปนะ เห็นโดงนี่เป็นตาสะอ่อนเท่าใดเป็นตายี่ไปอันขุดอีอะไร รู้ไหมอันนั้นมัน อันนี้เฮ็ดก้อนทาง
อันนี้
นี่
เฮา
เฮ็ดก้อนทางอันนี้
ไอ้เพื่อเฮาเดี๋ยวนี้เด้อ ครับอันนี้น้องนี้
หลายอยู่ทุกคนเลย เลยมาทุกคนแบบนี้ มาล้างเฮ็ดก่อน ล้างเฮ็ดกับปลาคะเฮานะปลาคะนี่ก็แกงได้ทุกคนแกง
น้ำกลิ่น
แกงคนละหม้อ
อันนี้น้ำกลิ่นมืดแต่
น้ำกินบ่
อืม
น้ำกินบ่นี่นะ
อืม
เดี๋ยวว่าพูดน้ำกิน มันไม่ค่อยล้างเอา ยังน้ำหมด มาพี่ท่านครับทุกคนเอ้ยมาหอดเสือ อันพระเดชโทนะจักเล็กจังหน่อยมาหอดเสือเขาอีเบะมาละ หาบีเห็นละ
ไปเก็บปลาคะกับเห็ดนะ
ไปเก็บปลาคะไปเก็บเพื่อนในแอม
เก็บคะเห็ด
เก็บปลาคะกับเพชร
อันนี้มันได้เท่าปัก อันนี้จะได้เท่าไหมนั้น
อืม ได้เท่าไม้นะหาเท่าไม้เนาะ เดี๋ยวไปได้ไปหากัน ถ้วยนี่เสิร์ฟอ่ะ อืม ตรงอันนี้ก็ พ่อแอบ พ่อละ อย่าตีก็ได้ ฮะ ไปละ ไปเลย
กูแล้ว
มาทุกคนตอนนี้ มาอันนี้ก่อน มาตามมาคิดก่อนทุกคนแกงเมื่อนี้สองเมนูได้แกงมะขะแกงเห็ดแน่ ตำข้าวเดียวเลยแจ่วกะยังไม่ได้ตำหลายมื้อนะ เอามาเซเบะไว้นะเบะ เอาละ เอาหมดเสร็จแล้วเสร็จละ อ่ะพอ ทุกคนเดี๋ยวแกงปลาขะก่อนนะแกงซื้อเฮ็ดก้อนทางได้ปลาขะได้ นี่ เฮ็ดก้อนทาง เสียดายแต่คือมันเยอะนุ่มๆล่ะ อืม เฮ็ดก้อนทางอยู่ทางรุมปลาขะอยู่ทางเทิงเอา มาทุกคนเดี๋ยวมาปรุงก่อน ปรุงอันนี้นะแกงคนละหม้อได้เดี๋ยวปรุงความเดียวนี้ เสิร์ฟมาคิดก่อน แกงผักคะนะเผ็ดๆหน่อยนึงแกงเฮ็ดเอาพอดี มันยังแซ่บ อืม เฮ็ดนี่เอาน้ำเอาน้ำเสิร์ฟบีหลายไปเลยทุกคนแกนมานะเดี๋ยวจะแกงเพื่ออย่างเอาเสิร์ฟ น้ำกินบะเบนี่นะ
มันกินละ
น้ำกินวะ เอาไปเอา
ไออีวี
ไปเดี๋ยวเอาไปค้างกันก่อนเข่งกับบิมี่เลยทุกคน ตั้งเจอนั้นนั่นละ ไปเลยเด้อ ปลอดภัย
เตะกันนอน
ปลอดภัยปลอดภัย ความแน่นอน
ไฟไหม้ก็
เบิ่งเอาค่อยๆเบิ่งเอา
เข่งเข่งก็อยู่แต่ผู้
เค็งเค็งพี่มี
เข่งอยู่ไหนพุ่น
ก็ไม่มี นี่ อ่าทุกคน อืม โอ้โอ้โอ้ ทุกคนไอ้ซุปละหาวิธีปรุงก่อนบัดนี้ อืม อึบ จักหน่อยจักหน่อย ค้างหม้อนี่ขึ้นก่อนเบะน้ำหนาวเสื้อลายเท่เบะ แกงเหาะแกงเฮ็ดนี่เลย เออ เออสักนี้ละ เดี๋ยวค้างขึ้นก่อนทุกคนเลย อึบ แกงเฮ็ดก็มีแต่น้ำรด
เออชื่อน้ำลายน้ำ
น้ำพุด
เราเองเราดี
อืม เพาะเมิดนี่ได้ทุกคน พอคะเฮากินข้าวกับเบะนี่เลย แกงกับแกงเส้นนี้กินก็กินข้าวนี่เลย พอละแอม มาทุกคนแอมล้างดีๆแอม
น้ำจืดบึ้ง
มามาทุกคนมากินข้าวน้ำเดียวไปนี่แกงปักค้าอันนี้นะ อันนี้ปลากระป๋องได้ทุกคนปลากระป๋องค่ะก็ไปอุ่นมากินนี่ ตำเจียวมาคิดข้างใน
นี่เนื้อเอ็มเนี่ย
มาได้กินข้าว ชวน เอฟ ซี กินข้าวนะแอม
มาได้กินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ป้าฟันน้ำนมออกแล้วทุกคนเอ้ยผู้ ออกละเล่มหนึ่ง <laughs> ตัวเอ็มไม่ยังทันออกเลย มาทุกคนกินข้าว เดี๋ยวกินอันนี้ได้
ตอนนี้มือเลยมีสนาม
อืม
เข้ม
เข้มปะ
นี่ชอบกินกัน
อืม มันไม่ได้รสชาติ
มันมีเจ็บกับตัวมัน
มันกินกับปลาหวาน
นี่มีคนกาย
คนปลากายไปบีเลย
เริ่มแกงเห็ดก่อน แซ่บไหม
งับงับงับ
แซ่บนะ อืม แกงอันนี้ก็แซ่บไหม เดี๋ยวกินข้าวแห้ง
แล้วลงซิมเฮ็ดเด้อ
เฮ็ดนี่แม่นมันกระด้างเด็ด
ลองกินลองซิมเฮ็ดมึงก่อน
แซ่บ
อีเชื่อ
แซ่บไหม
แป้งเขาเรา มันขาด
เขาไปห้ามไปเอาตอนเข้ามาเอาก็ไปพินเขามาเอา
เป็นเพราะเห็นเขาก็มาเอาเขาเอามีจะเขาเอาแบบลือเขาย่านเนาะ เอาเรื่องไรเขา
ขณะอีตาเท่านั่นยังจานเบะ ที่บ้านบึง ไปเอาหะไม้ เพิ่นมาเลยเพิ่นว่ามันบิก้าเข้าไปทางผู้ได้ยานผีวะ
อืม
เขาก็ยานเนาะ
แบบว่า มันเขาขี้ตุ
พี่โต๊ะเพิ่น นี่พี่น้องหลังจากกินข้าวเนี่ยแล้วแล้วก็ ไปพาสแอมไปเก็บมะม่วงมากินก่อนทุกคนเลยเก็บอยู่พุ่นละ นี่เพิ่นก็เก็บตัว เก็บอยู่หน้าอันหน้าโคเบะ อยู่พุ่นนั่นเด็ หน้าพุ่นนั่นเด็หลายที่เดมะม่วงวานนี่สะออนมันทุกคนเอ้ยวานนี้มาหาควายกับสตี สตีสหา ไปเดี๋ยวไปเก็บก่อนทุกคนเดี๋ยวลงไห้พุ่นละจังทายให้เบิ่งอีกบัดนี้กะแอมนะหันมะม่วงแอม มะม่วงหลายเลยเนาะ เอาเก็บเก็บเก็บโอ้มีแต่มะม่วงสุกทั้งหมดเลยทุกคนนี่ อุ้ยเจะแอมแอมงูมาพี่แอมงู ไปแล้ว
เฮ้ย
เออไปแล้วเป็นเพราะละ เอาเก็บมะม่วงเข้ามานี่ ว้าทุกคนเอ้ย ถุงยางเข้าไปเอามาน้อยๆเนาะ มาทุกคนบรรยากาศพาเดี๋ยวเฮามาให้แล้วทุกคนเอ้ยนี่เฮามาเก็บไม้กะลิกิเกาะอันนี้ละตัวที่อีเบะเพิ่นถางนะทุกคน ถางแล้วก็เฮาพาเดี๋ยวเก็บ นี่ เก็บมาเก็บมานี่หลายๆแล้วก็จังจูดเนาะเบ้เนาะ เก็บมานี่ เพราะมันเต็มกองห้าพวกแล้วทุกคนมันจูดกะเพราะมันหนาๆมาทุกคน มาจูดกองอันนี้ก่อนกองห้า จูดแล้วก็ เก็บซื้อนะทุกคน ได้ดอกเก็บอันนี้เฮาหลายๆก่อน มันเยอะแยะเลยเพราะว่ามันบีมีอันอ่อย
เอาพึ่งมาก็ได้
อืม เพิ่มมาก็ได้ เก็บเบอร์ไม้เบอร์ต่ออีละอ่อยก่อน ป้าฮ้อนขนาดรุด อาการฮ้อนอบอ้าวแฮง
แซ่บค่ะ
ลม ลมมาแล้ว ลมมาแล้ววูวูละ
จุดขาหันไปเลยนี่
ค่ะเสื้อ
มันจุดขาหันเลยมันจะได้ติด
ค่ะที่เลย
หันล่ะ
อ่ะ โอ้เอ็นเอาเลยได้เนาะ
ผู้ใหญ่ไปจุดขาหัน
ค่ะนี่จุดค่ะนี่ล่ะ เออได้ละได้ละ แอมเมยบ่แอม
เมย
เฮ็ดฟิเลอแน่ มาเฮ็ดฟแน่
มาซับเบอร์ไม้เป้าแล้วก็เอาสื่อ แล้วก็เอาสื่อ จุดเท่านี้
<laughs> อ่าโต ซ้ำอันนั้นโลด
ไป
หันก็เยอะมาแล้วไม่ได้สแอมได้
หมาใส่วิ
ซอยซอยเวอีเวเนาะ ซอยเวอีเวโอ้สแอมฮู้จักความได้ แอมเนาะ เยอะมาดูแนวนี้เด้อแอมเด้อ ไม่ได้เยอะมาขี้คานได้
เนี่ยมา ไปป่าหมูไม่เคยเห็นป่าเลย
อืมเยอะมาอย่างไปป่า เออ คันขี้คานกับพี่ก็ไปน้ำอีปากอะ เยอะมาดูดูโอได้ไป
ฉัน ไม่ได้เยอะนะจ๊ะ
ไม่ได้เยอะไม่ได้ไปเลย อีเบะเซียวซ่านได้อีเบะเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาแต่น้อยด้วยเว้ยเนาะ เฮ็ดตั้งแต่น้อยๆผู้อีเบะเว้า ไร่อยู่ ทุกคนเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแห้งอันนี้ทุกคน เออต้องหาหาก็มาเดี๋ยวมาปลูกอันนี้ทุกคน จักเบ้พี่เลยเบ้มาแต่งนะแต่งให้ อ่าน
เฮ้ย
มาพี่มาพี่ด้ามาพี่ มาพี่ มาพี่ ปูไปปูไป ไปปูเออไปปู นี่พุดนี่
เกินทำไม่ได้
เอออันนี้มันกว้างพอ ฮะ เออเออ นี่ แล้วกระทมอันนี้
เอ็งเพื่อจะปูจังนั้นนะ
ปูหลายอันอยู่ได้ปูมันปูมันโป่งปูแนวนี้นะมันโป่งทุกคนเลย งดงามมันแล้วมันกระโป่ง แบบนี้เบิ่งอยู่แอม นี่ เอาเซอร์
ปูจังอันนะ
อ่ะหลายอัน แล้วก็ถมปูแล้วก็ถมปูแล้วก็ถม
ถุงลงน้ำเสื้อเห็นหรอ
มันบอกแล้วมันเยอะตามธรรมชาติมัน คือมันเยอะตามธรรมชาติมันปูแล้วก็
ไม่ได้หดน้ำเลยเนาะ
นี่ บ่ได้รดน้ำเลย ปลูกปะเลยตัวเลอได้ก็ได้ ตัวเลอตายก็ตาย ป่ะเดี๋ยวไปปลูกกลางไห้พวกอีทุกคน ปลูกโถแถวนี้แล้วก็ไปปลูกกลางไห้นะ ปลูกพี่เลยเว้ย
มาน้ำ
ปลูกมาน้ำเต้า ไปกินมากมัน
จะได้กินหน่วยนั่น
อืมดี
เขากินหน่วยมันดิ
โอ้ย
สามหน่วยละอันนะ
อืม <laughs>
ที่มันการจะเติบมาก
มีปูดอกว่ามีปู สามก็สามอัน
อีเบ้เขาปูจักอันแอม
นี่ครับปูสามอัน
เบ้ปูสามหน่วยบ่ คำแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้กะปูตะเวนกะ ตะเวนตกแล้ว นี่ทุกคน ค่อยกา ปูหลายบอนเติบทุกคนเอ้ยปูปูยาวตั้งแต่ปู มาพี่ คำแล้วทุกคนตอนนี้กะเฮากะสิได้ขอโตมือแล้วบัดนี้กะ มื้ออื่นกับวันศิลนะจะมื้อฮื้อพุ่นละพี่น้องจังได้มาอีบัดนี้นะ ป้าโตฮ้อนขนาด หลายปีเติบแล้วได้บีได้ฮื้อไห้แบบนี้นะ ตั้งแต่จื้อความได้ตั้งแต่ไปฮื้อไห้ห้วยไม่ไห้ทุกคนเลย แล้วก็บ่ค่อยได้อันฮื้อเลยส่วนหลายก็เฮ็ดนาไปเลยแล้วก็แล้ว มือสุดยอดเลย แบบมันฮ้อนนะนะมันเอาทุกคนเฮาจูดกองหาแน่ สิได้มือแล้วทุกคนบัดนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องไปสิแล้วก็อย่าลืม ติดตามแน่เด้อ บ๊ายบายคลิปในแอมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>